รองเท้านักเรียนเกอรี่แกงรูปไดมอนด์
วันนี้เดินทางไปนู่น ไปแถว
กลับมาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่2 กันต่อค่ะ
อะไรอะ
ลงใต้ไปดูที่ดอนสักสุราษฎร์ธานีนะฮะคุณผู้ชมครับเดือดจริงๆเขาบอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเสียงปืนนี่ดังสนั่นลั่นทุ่ง
ไพศาลี ไปไพศาลี ก็ส่งเคสหนึ่งส่งเป้าหมาย
กลางถนนตรงจุดเกิดเหตุบริเวณถนนสายดอนสักบ้านใน
ส่ง ผู้วายชน กลับบ้าน
จุดกลับรถหน้าร้านสะดวกซื้อในอำเภอดอนสักสุราษฎร์ธานี
ที่ไพศาลี ไม่ผมลองขึ้นดู
คนตายเนี่ยชื่อวัชระนาคราชนะฮะอายุ 34 นี่คือตรงจุดเกิดเหตุแล้วสภาพศพคือถูกยิงนะฮะ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะขึ้น
ร่างพรุนเลย 5 นัด
กันเยอะหลายช่อง
ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีลงพื้นที่ตามเรื่องนี้แล้วเรา
ผมก็ลองขึ้นดู แต่ stream นี่ผมทำไม่เป็น กันยังไง ก็ ลองขึ้นเล่นๆสัก15 นาที ก็ลองดู จะเตรียมตัวจะไป ไม่รู้จะขึ้นทัน วันนี้อาจารย์อีกทางกับ อาจารย์เอเมจิกแล้วก็อาจารย์ศรี ก็คงขึ้นแหละ ไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองดูว่า ถ้ามันมีคนไปได้ผมก็ไม่ต้องไปไง เดี๋ยวต้องเข้าไปที่ศูนย์ก่อน เรายังไม่ได้เข้าศูนย์เลย ต้องไปรับผู้ ต้องไปรับเขาที่โรงพยาบาลต้องไปเอา ผู้วายชนที่โรงพยาบาลเดี๋ยวก็เดินทางแต่ผมโทรเช็คเพื่อนเพื่อนอยู่แล้วแหละ เพราะมันรู้จักเส้นทางไงเดี๋ยวผมให้มันไปบางครั้งบางทีนะ ถ้าเผื่อมันไปไม่ไหวผมก็ต้องเดินทางไป ไพศาลีก็เข้าทางใน ตากฟ้าไปเส้นนครสวรรค์นั่นแหละ เข้าเส้นตากฟ้า ก็เส้นทางนี้ผมเคยผ่านบ่อย มันสามารถทะลุไปนู่นได้หลายๆที่อ่ะ ก็เดี๋ยวผมดูก่อนผมโทรเช็คเข้าโรงพยาบาลก่อนว่าเพื่อนเพื่อนเป็นยังไง ถ้ามันไปได้ผมก็ให้มันไป ถ้ามันไปไม่ได้ผมก็ต้องไป พอชั่วโมงนี้ก็ขออนุญาตขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยว ตอน เลยอย่างนี้เดี๋ยว เยอะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ก็เตรียมตัวเช็ค วันนี้ก็ดูหนังดูอะไรไปก่อน
กับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท รักษาผู้ป่วยด้วยวิชาแพทย์แผนโบราณ หลวงพ่อเงินพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองเป็นที่เคารพนับถือของคนไทยทั่วสารทิศสร้างโบสถ์วิหารวัด
ก็เดี๋ยวไปตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ 3 ทุ่มกว่าผมต้องเดินทาง เดี๋ยวต้องโทรศัพท์ไปก่อน
และศาลาริมทางเพื่อประโยชน์ของคนสัญจรไปมา
เพราะไม่รู้ของเขายังไงทางโรงพยาบาล
วัดหิรัญญารามเดิมชื่อวัดตะโกเป็นวัดร้างหลวงพ่อเงินพุทธโชติได้บูรณะวัดนี้ขึ้นมาเมื่อปี 2377 เพื่อเป็นสถานที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน
ก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่กรุณาเข้ามารับฟังรับชมนะก็ผมก็ขึ้นผมอย่างเงี้ย สไตล์ผมไม่มีอะไรมาก
ปัจจุบันเป็นที่รู้จักในชื่อวัดหลวงพ่อเงิน
ถ้าไม่ได้ไปคืนนี้ก็คงจะ
ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาครั้งแรกปี 2423 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อยู่ห้องแม่ทัพจันศรีแหละ แม่ทัพจันศรีอาจารย์อีธานอาจารย์เอไมซิก
ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาครั้งที่2ปี 2515 และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหิรัญญาราม
แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายหลายคน ถึงโทรศัพท์ ก็เตรียมตัวไปนี่กี่โมง 2 ทุ่มกว่า
จากนั้นเวลา 17:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ
ก็ยังมีเวลา ก็ตัวตนล่าความจริง Channel ก็ตัวตนนี้แหละครับ ถามว่าเดินทางไปเนี่ย
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ที่ส่งผู้วายชนเนี่ยเราได้เงินไหมเราไม่ได้นะ
6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองเพชรบูชาพระพุทธนวราชบพิตร
คือทางหน่วยงานผมจะช่วยไง ส่วนใหญ่จะช่วย ก็แค่ ให้ทาง
แล้วทรงฟังคำกราบบังคมทูลรายงานการก่อสร้างโครงการ
ญาติเติมน้ำมัน จากต้นทางถึงปลายทางอ่ะ
ซึ่งจังหวัดพิจิตรร่วมกับส่วนราชการและประสบนิกรชาวจังหวัดพิจิตรจัดทำโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ
ก็ค่าใช้จ่ายอยู่แบบ เราไม่ได้เรียกเงินเราไม่ใช่รถ
เริ่มดำเนินโครงการในปี 2560 พัฒนาบึงสีไฟแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ของจังหวัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภาคเหนือตอนล่างและเป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติ
ส่งเป้าหมายเราแค่ช่วย เต็มใจช่วย ก็ ลองขึ้นดูสัก 15นาทีก็คงได้เพราะนี่มัน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ
เพิ่งจะ 2 ทุ่มกว่า
28 กรกฎาคม 2567
นิดๆก็กาขึ้นสัก
โอกาสนี้ทรงเปิดโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ
15 นาทีก็คงจะพอ
พร้อมกับทรงเปิดสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อมีความหมายว่าสนามจักรยานเป็นสถานที่ทำให้จิตใจสำราญเป็นมงคลและสุขสบาย
ก็รอ เขามารับ รอทางหน่วยงานโทรมา เขาโทรมาเขา
มีทางปั่นจักรยานรอบบึงสีไฟความยาว
ให้ผมไปเอา
10 กิโลเมตร 280 เมตร สนามจักรยาน BMX สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็กและสนามปั๊มแทร็กได้มาตรฐานตามแบบของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ก็ดูข่าว ตอนนี้ สังคมออนไลน์สังคม YouTube เราก็ต้องทำใจถ้าเราอยู่ในช่อง
จัดการแข่งขันระดับนานาชาติได้
YouTube อะ
บึงสีไฟเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาสมเด็จ
แต่ผมไม่เคย
เมืองพิษณุโลกทรงเห็นว่าเมืองพิจิตรเต็มไปด้วยลุ่มน้ำลำคลอง
ไอ้ตือฮวน ผมจ้องด่ามันตัวเดียวตอนนี้ชั่วโมงนี้
โดยเฉพาะบึงสีไฟมีน้ำตลอดปีจึงทรงเรียกเมืองพิจิตรว่าโกฏบุรีแปลว่าลุ่มน้ำ
ที่ผมไม่ชอบที่มันไปด่าเพศแม่ว่าเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้
เดิมมีพื้นที่
มาเอาสมองหมาปัญญา
12,000ไร่ปัจจุบันมีพื้นที่ 5,390 ไร่
สมองหมาที่ไหนคิด มันด่าเพศแม่มันให้เกียรติเพศแม่ไหม
ที่ผ่านมาเคยประสบปัญหาแหล่งน้ำตื้ นเขิน ปริมาณน้ำไม่เพียงพอในฤดูแล้งสภาพแวดล้อมทรุดโทรม
นะเพศแม่เป็นเพศที่มันออกมาจากตรงนั้นนะ แต่มันมาด่าเขาอ่ะมันลูกผู้ชายพอไหม
ภายหลังได้ ฟื้นฟูและพัฒนาตามโครงการ มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปลูกต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติ
ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่นานๆผมจะขึ้นทีนึก
ทำให้ปัจจุบันบึงสีไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
นานผมก็จะขึ้นทีบางครั้งก็
มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่
ถ้าอยู่ว่างๆผมก็ไปเดินไปตกปลา
เป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจ
เพราะที่ผมนี่จะอยู่ติดกับแม่น้ำ
สร้างความปลื้มปิติแก่ราษฎรชาวจังหวัดพิจิตรให้ลืมคน
แม่กลองบางครั้งอ่ะผมจะออกไปตกปลาเล่นตกสนุกสนุก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร
มันเป็นปลาแม่น้ำไง มันตกแบบปลาธรรมชาติได้
ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน
มันก็ ดีอ่ะ มัน
ในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ซึ่งตรงกับวันที่ 23 มีนาคม 2566 ความว่าพระท่านนายอาซิฟ
ถ้าไปเดี๋ยวต้องเตรียมกินกาแฟเตรียมชงกาแฟไป
อาลีซาดารี
เพราะมันเดินทางไกล
ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน
จาก
กรุงอิสลามบัด
สมุทรสงคราม
ในโอกาสวันปากีสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดี
ไปนู่นมาใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง
และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
เพราะส่วนใหญ่ผมไปถึงผมก็ตีรถกลับเลยเพราะผมจะไม่ค้าง
ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวปากีสถานมีความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
การไปส่งผู้วายชนนี่ก็จะมี
ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีที่สัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้เจริญงอกงามมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ลูกน้องไป 2 คน แล้วก็จะมีญาติของผู้เสียชีวิตไปคนหนึ่ง 2คน
และขอให้ท่านประธานาธิบดีมั่นใจได้ว่า ประเทศไทยจะยังคงมุ่งมั่นร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกัน
ไปทาง
ทั้งในด้านการค้าการลงทุนการศึกษา
ตากฟ้าเข้านู่นน่ะไปทางไผ่สาลี
และวัฒนธรรมให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย
พอเขาบอกพิกัดมาแล้ว location มา
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เดี๋ยวผมก็จับ แต่เขามีรถญาติเขานำทางไปก็ตามเข้าไปแต่ส่วนใหญ่แล้วรถผมจะไม่ตาม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ส่วนการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตเนี่ยเราต้องแจ้งทาง
ทรงเป็นประธานในงานปิดภาคเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบประจำปีการศึกษา 2566
โรงพยาบาลขอใบมรณบัตรแล้วก็ต้องแจ้งด้วยว่าเราจะนำ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ผู้เสียชีวิต ไปจุดไหนจุดไหนต้องขอใบเหมือนกับใบเบิกทางใบผ่านทางเลย
เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงโขน โรงเรียนพระตำหนัก
ถ้าไม่มีใบ ผ่าน
ประธานในงานปิดภาคเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบประจำปีการศึกษา 2566 มีสถานศึกษาในพระราชานุเคราะห์เข้าร่วมงาน
ไม่ได้ ก็ขอ อนุญาตต้องขออนุญาตใช้วอ
8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนช่างฝีมือในวังจิ๋ง โรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย
ต้องใช้สัญญาณไฟ บางครั้งก็ต้องใช้สัญญาณเสียงแต่สัญญาณเสียงส่วนใหญ่จะเปิดทั้ง
กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง
ผู้ วายชนนี่เราไม่ต้องใช้สัญญาณเสียงเราใช้สัญญาณไฟอย่างเดียว
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม
สัญญาณไฟแล้วก็
โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล
ใช้วิทยุสื่อสาร
โรงเรียนพระดาบสและโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้
ประสานงานกับพื้นที่ เราไปจังหวัดไหนเราก็ต้อง
ในการนี้ได้พระราชทานทุนการศึกษาประกาศนียบัตร
ขออนุญาตจากพื้นที่แต่เราแจ้ง
และ
ต้นทางเราแล้วแหละว่าเราขออนุญาตนำผู้เสียชีวิต
รวมสิ้น 291 คน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่
ไปจุดนี้จุดนี้ขออนุญาตผ่านทางขออนุญาตใช้สัญญาณไฟ
3 มีนักเรียนทั้งสิ้น
เพราะสัญญาณไฟไม่ใช่
765คน ในปีการศึกษา
คุณจะเปิดคุณก็เปิดได้นะมันไม่ได้นะมันผิดกฎหมาย
2566 เปิดสอนมาครบ 46 ปี โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันความสามารถทางวิชาการประเภทต่างๆ ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 75ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 6 รายการ
อย่างผมผู
โอกาสนี้พระราชทาน้พระราชวโรกาสให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ผมก็จะตียาวเลยตียาวไปนู่นเนี่ยตียาว
ศึกษา แล้วทอดพระเนตรการบรรเลงบทอังกะลุงเพลงชวาของนักเรียนศูนย์ทดลองเด็กหูหนวกปฐมวัย
เพราะเราจะแวะไม่ได้เราจะแวะได้ก็ ต่อเมื่อ เข้าห้องน้ำเติมน้ำมัน
และการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามปางกวางของนักเรียนชั้นปฐมวัย
แค่นั้นเอง เพราะเราไม่ใช่ไปช้อปปิ้ง แล้วไปทางนู้นผมเคยนะไปส่งนะไปส่งที่นู่นลำปาง จากสัมพรานไปลำปาง ตีเลือดเดียว
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
แล้วเพลินไป มันคืนแล้ว
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
อ้าวหลับไปเลยก็ไม่อยู่
ทรงประสบความสำเร็จในความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก
ก็เป็นทั้ง คนส่งแล้วก็ คนมัด
ในการเข้าร่วมประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ที่ประเทศไทย
ตา สังลากสายสิญจน์จาก
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
หิ้งพระมา มัดตาสัง จาก เอาดอกไม้กำพันสายสิญจน์ก็ลากไปที่ หิ้งพระ ทั้งที่ผมจะถือศาสนาคริสต์ด้วยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ทำได้หมดแหละ
วันที่ 22 มีนาคมพุทธศักราช 2500
ทำด้วยใจ โอเคครับขอบคุณครับสัญญาขอบคุณครับสวัสดีครับ